Slow Productivity เป็นแนวคิดที่นำเสนอโดย Cal Newport ซึ่งมีหลักการเน้นให้ผู้คนทำงานในลักษณะที่ลึกซึ้งมุ่งเน้นไปที่คุณภาพ และความสำคัญของแต่ละงานมากกว่าปริมาณ และความเร่งรีบทางผิวเผิน แนวคิดนี้มีความสำคัญ เพราะช่วยลดภาวะเหนื่อยล้า และภาวะหมดไฟที่มักเกิดจากการพยายามทำงานให้ดูยุ่งอยู่ตลอดเวลา แนวคิดหลักของ Slow Productivity ประกอบด้วย หนึ่ง ทำให้น้อยแต่ลึก แนวคิดหลักคือการเลือกทำเฉพาะงานที่สำคัญ และมีคุณค่าจริงๆ เพื่อสามารถลงแรง และความสนใจได้เต็มที่ และสร้างผลลัพธ์ที่มีคุณภาพสูง สอง ทำงานตามจังหวะธรรมชาติ การทำงานที่ไม่เร่งรีบจนเกินไป แต่เป็นการทำงานตามจังหวะธรรมชาติของร่างกาย และสมองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สาม หมกมุ่นกับคุณภาพ เน้นให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่ดี และยั่งยืนมากกว่าการแก้ปัญหาที่ผิวเผิน หรือสร้างความวุ่นวายที่ไม่มีความหมาย ความสำคัญของการใช้ Slow Productivity ลดเหนื่อยล้าและภาวะหมดไฟ เพราะไม่ต้องมีความพยายามในการทำตัวให้ดูยุ่งเสมอไปสามารถจัดการภาระงานในรูปแบบที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพและผลลัพธ์มากกว่า คุณภาพงานที่ดีขึ้น เมื่อมีการเลือกโฟกัสไปที่งานจำนวนน้อยลง แต่มีผลกระทบมากขึ้นทำให้งานที่ทำมีประสิทธิภาพและคุณภาพสูงกว่า เหมาะกับการทำงานระยะไกล ในสถานการณ์ที่ต้องทำ remote work ซึ่งบางครั้งอาจมีงานที่ต้องประสานงานมากมายการลดเวลาสูญเสียกับงานที่ไม่จำเป็นทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น การนำ Slow Productivity ไปใช้ ตัดทอนงาน สำรวจลิสต์งานทั้งหมดแล้วตัดงานที่ไม่จำเป็นออกหรือมอบหมายให้ผู้อื่นทำ เลือกเป้าหมายที่จำกัด ตั้งเป้าหมายหลักที่สำคัญที่สุดของแต่ละสัปดาห์ เช่นตั้ง Weekly Big หนึ่งถึงสาม กันเวลางานลึก จองเวลาสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความสม่ำเสมอ และความลึกซึ้งมากขึ้นอย่างเช่นการใช้เวลาช่วง หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีในแต่ละครั้ง ชะลอจังหวะให้พอดี เว้นช่วงพักระหว่างการทำงานเพื่อฟื้นฟูพลัง และลดการประชุมที่ไม่จำเป็น ยกระดับคุณภาพ กำหนดมาตรฐานของงานที่ดี และเผื่อเวลาในการตรวจทานและปรับปรุงให้ดีที่สุด สรุปใจความ Slow Productivity คือการเปลี่ยนจากการทำงานที่พยายามให้ดูยุ่งกลายเป็นการทำงานที่น้อยลง แต่ได้คุณภาพที่เพิ่มขึ้น โดยการทำงานในจังหวะที่ยั่งยืน และเน้นการสร้างผลงานที่มีความหมาย โดยไม่ต้องเผชิญกับภาวะเหนื่อยล้าจนหมดไฟ